ถามกันจัง เอาเงินสามหมื่นมากองไว้หน้าผมผมก็ไม่ขายนะครับ ดูถูกผมเกินนะครับผมดูนะครับผม ตัวนี้นะครับ ขนุนตายพายครับผม ตรงกลางนี่ฝังผงนะครับ ผงกระดูกนะครับผมผงกระดูกปลาชะโดนะครับตีลงห้วยตอนเย็นๆเนี่ยหมาหอนทั้งห้วยนะครับผมไม่รู้เป็นไรตัวนี้เขาให้สองหมื่นผมไม่ขายตัวนี้เป็นอ่าเหยื่อกระสูบ ต้นตะเคียนตายพายนะครับผมตกน้ำมันนะครับผมตอนไปเอามาทำในเฮียนนะครับผมต้องสูตรถอดนะครับกว่าจะเอามาได้ตัวเบ็ดไทเทอร์ผสมตะกั่วนิดหน่อยนะครับตัวนี้สี่หมื่น ยังไม่ปล่อยนะครับผมอย่าดูถูกของแบบนั้นนะครับอย่าดูถูกผมตัวนี้เป็น spool spool กระสูบนะครับผม ทำมาจากกัมปันไนนะครับกัมปันไนที่หายากที่สุดแล้วครับ สปินลิงนี่เป็นเอ่อ ตะกั่วนะครับตะกั่วแต่แข็งมากนะครับเบ็ดนี่เป็นไทเทอร์สนิมนิดหน่อยนะครับตัวนี้สองหมื่นสองนะครับผมเปิดไว้นะครับยังไม่ปล่อยนะครับตัวตัวนี้ตัวนี้เป็นปลายางที่ใช้ตกปลากายนะครับเบ็ดหนึ่งโอนะครับผมตัวนี้ก็ สองหมื่นสี่หรือเปล่าเปิดไว้ตอนนั้นนะครับ เขาให้สองหมื่นเจ็ดแล้วแต่ผมยังไม่ปล่อยนะครับผมนี่อย่ามีแค่นี้ครับผมถามว่าเอาเงินสามหมื่นมาถือว่าดูถูกผมนะครับผมไม่แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทก็ดีเท่าไหร่แล้วครับผมอย่าดูถูกนะครับตัวนี้ปีแปดสองนะตัวนี้ปีแปดสองนะสองสี่แปดสองนะครับผมลาพาร่ายังไม่เกิดนะครับผมบอกเลย